วิธีป้อมกล้วยนะครับ
วิธีป้อมกล้วยนะคะ
แล้วก็บักบักเจาะๆไปนะครับ เวลาฟันให้มันค่อยๆหย่อนลงปะ
นี่นะคะ เครือใหญ่มากค่ะ ค่อยๆ ค่อยๆเอา ค่อยๆทำ เพราะว่าเดี๋ยวตกลงมาเดี๋ยวมันจะช้ำ
น้ำไก่ให้นะ น้ำไก่ให้
หนามก็เยอะค่ะ ว้าย
โอ้โหพอดีเป๊ะ
มาแล้วค่ะ โอ้โห เครือใหญ่มาก
เกือบกระแทก เดี๋ยวกล้วยเขาตัดกึ่งไอ้ วิถีโค้งจะไปแปลงดับ กล้วยกันเนาะ
เดี๋ยวก่อนนะคะ
กูบังกล้อง
เครือใหญ่มากเลยค่ะ
ปลูกเองกับมือครับกล้วยนี่
โอ้ย นี่
โอ้ยจะได้ขนาดนี้
ปลูกเองหมดเลย นี่ โอ้โห
สองปีแล้ว
นี่
พูดไทยก็เป็น
นี่
จริงมันลูกใหญ่กว่านี้มันกลายพันธุ์
เนาะ
เจาะ
เรียบร้อย เป็นไงล่ะ สวยไหม
ของกล้วยกล้วย โคตรเหนื่อยเลยมันไม่กล้วย
ไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย